แต่งตัวเหมือนคนใช้ งานด้วยกันเราก็จะรู้สึกเหมือนเรามีปมด้อยว่าเฮ้ยเราแต่งตัวไม่เป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พูดจาให้เห็นภาพเหมือนพูดจาเห็นภาพหน่อยว่า
ทำไมแต่งกายไงอ่ะ
ชีวิตปกติเขาต้องแต่งยังไงแล้วเซนแต่งยังไง
อ่ะ อย่างเช่นมาฟิตเนส
อ่ะ
อย่างเงี้ยอ่ะตอนแรกก็เดินกัน
ไม่ต้องเจอคนไม่ต้องออกงานนะไปฟิตเนสเฉย
อ่ะไม่ต้องเจอใครไปฟิตเนสก็ต้องเหงื่อออกแบบเปียกๆโชกๆเสื้อยืดกางเกงวอร์มโอเคอยู่ของเราไง
ๆของ Ritz อ่ะ
ของเซนปุ๊บเราเห็นเซนเดินมาอุ้ยแต่งตัวอุ้ยเป็นลุคเกาหลีมากมาเดินมีหมวกมีพ็อปมีรองเท้าโป๊รองเท้าบูทกางเกงแบบอย่างสวยเสื้อแจ็คเก็ต เฮ้ยเซนวันนี้มาตึกมาทำไมอ่ะอ๋อมาฟิตเนส แบบหน้าตาเฉยอะมาฟิตเนส
นี่แค่นี้แหละแค่นี้ฟิตเนส
คือชุดฟิตเนสของเซนนั้นที่สามารถใส่ขึ้นงานอีเวนต์ได้เลย
แต่แล้วทำไมต้องแต่งเต็มขนาดนั้นไปฟิตเนส
ก็เราคือเราก็จะมีแฟนคลับที่เรามารอต้อนรับเราอะไรอย่างเงี้ย ในเมื่อเราไปขึ้นตึกเราก็ต้องดูดีนิดนึงอาจจะมีหมวกสักใบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใส่หมวกลายวัวนะคะ
แอบถามนะเนี่ย มีแบบบางทีนะแบบออกงานด้วยกันก็ต้องแบบแต่งตัวให้ match กันนี้ใช่ไหมครับนี่ก็จะโทรไปถามเซนเฮ้ยเซนวันนี้ไปงานที่นู่นที่นี่แต่งตัวประมาณไหนดีเซนก็บอกอ๋อเบาๆนี่เบาๆ แล้วก็โอเคโอเคได้แล้วก็สบายใจไงเซนจัดคิวกับเรา
แล้วเป็นไง
แล้วก็เสื้อยืดครับแล้วก็มีแจ็คเก็ตเบาๆหนึ่งตัวกางเกงขาเดฟรองเท้าปกติอย่างเงี้ยแหละพอเสร็จปุ๊บไปถึงเจอเซนเดินกำลังเดินมาจากห้อง มองภาพมาแต่ไกล
เบาของใหม่
นี่คือเบาแล้ว
ไม่ตอนแรกรีบถามว่า
ภาพที่เห็น หยุดพูด
แต่โทน หรือถามว่าเฮ้ยเซนใส่โทนสีอะไรเซนว่าสีครีมเบาๆเบาๆ
เขาบอกว่าเบานั่นคือสีเขาไม่ได้
<laughs>
เพิ่มเติมมาสิ่งที่เซนใส่มาเป็นยังไง
อ๋อก็คือปกติเสื้อเขาตัวเดียวนะครับแค่เสื้อ เขาเรียกอะไรนะเสื้อเชิ้ตตัวเดียวก็จะมีแบบว่าประมาณ 18 layer อยู่ในตัว เป็นลายชั้นนู้นชั้นนี้มีประดิษฐ์ประเดิมตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยดูจากชุดคอนเซ็ปต์ก็รู้นี่คือชุดคอนเซ็ปต์นะครับ คืออาจจะเห็นความลำเอียงอยู่ ออกแนวมากลุคเกาหลีมากดูดีมาก
จัดงาน
ของ Ritz เสื้อยืดก็ยืด
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แต่เห็นว่า Ritz แต่งตัวแบบนี้รักไหม
โอ้
ตามความรู้สึกเรามั้ง ที่เรารู้สึกว่าเป็นคนใช้เขาใช่ไหม ก็หาชุดให้เหมือนกันนะ
inner ของเราอะไร
ปกติเราเป็นช้อปปิ้งเองไหมคะช้อปปิ้งที่ไหน
ก็เดินทั่วไปครับแบบห้างดังๆอย่างยูเนียนมอลล์อะไรอย่างเงี้ย
เวลาที่น้องเซนเขาซื้อของเนี่ยคือไม่ได้ซื้อของที่แพงนะอันนี้เรารู้ข้อมูลส่วนตัวมาเป็นบอกวิธีการเลือกซื้อไหนที่เห็นบอกโอ้แต่งตัวเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือบางทีมันอาจจะเห็นว่าเฮ้ยอันนี้สวยจังเลยแพงแน่เลยอะไรเงี้ยแต่ความจริงราคาแค่แบบบางทีบวกอะบวกอย่างหมวกวัวที่พี่พิมเห็นนะครับ
หมวกวัว
100 บาท ใช่แล้วแบบเราก็แบบเราก็พยายามหามันจะแบบของหลายๆอย่างใช่ครับ
มันอยู่ที่ไม้แขวนนะจ๊ะเรื่องนี้
ว่างก็ซื้อให้เพื่อนบ้าง
แล้วถือว่าคือเป็นเรื่องที่เหนื่อยใจเพราะ Ritz รู้สึกว่าตัวเองแบบเป็นปมด้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
คือ Ritz แบบ match ชุดไม่เป็นจริงๆครับมันแบบ
แต่ว่าเราก็รู้มาว่าเซนก็ได้ช่วย Ritz นี่
ช่วยใช่ครับช่วย
มีการแบ่ง prop กัน
ปกติคือถ้ามีงานวันต่อวันก็จะจัดให้ประมาณชุด2ชุดแต่เดี๋ยวนี้คือต้องจัดไปประมาณ10 กว่าชุด
คือแบบว่าแต่ก่อนอยู่บ้านด้วยกันไงครับที่พักเดียวกันก็คือเซนก็จะจัดให้ได้ทุกวันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บช่วงนี้คือเซนแยกไปนะครับนานๆทีเซนจะเข้ามาก็จัดเซตไปเผื่อประมาณ10ชุดเอาไว้ ใส่อย่างนี้จริงๆ
นี่ไงสนิทกันจริงไง
ช่วยเหลือกัน
ใช่ เมื่อสักครู่นี้แฉเรื่องการแต่งตัวเซนไปแล้วเซนหนักใจอะไร Ritz บ้าง มาจัดมา
คือ Ritz เนี่ยเป็นคนที่ ตลกน่ารักน่าสดใสเวลาเราคุยกับ Ritz ก็จะแบบโอ๊ยสบายใจสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอยู่เรื่องหนึ่ง ที่ Ritz จะแบบโอ๊ยบ่นอยู่ตลอดเวลาคือไม่รู้ว่าบ่นทำไม Ritz เจ็บคอจังเลยอะเสียงแหบเนี่ยเสียงแหบจังเลย
มีงานเยอะ
เพลงไง
ซ้อมร้องบ่อยไหม
ซ้อมร้องเพลงบ่อยว่า เปล่าพูดเหนื่อย
เอากันดินะ
บอกว่าพูดเหนื่อยแล้วแบบ ดูแล้วล่ะแล้วพูดไม่ได้พูดธรรมดานะคือพูดแบบพูดแล้วก็ตะโกน
แก้
ไม่อย่างเมื่อกี้ไง
เคยได้
นี่หมายความว่าอยู่กันสองคนก็ต้องตะโกนเหรอ
ใช่ครับเหมือนเราอยู่นู่นอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือคุณครูก็พยายามบอกว่า Ritz ต้องพูดให้ถูกวิธีนะใช่ครับ Ritz รู้ครับว่า Ritz ควรจะพูดให้ถูกวิธีแต่ว่าเวลาพูดถ้า Ritz พูดแบบอย่างที่ว่า Ritz พูดอย่างนี้มันจะไม่ inner ไงครับ ใช่แล้วคือแบบวันหนึ่งไปซ้อมเต้นมาซ้อมเต้นกับเซนนี่แหละเดินกลับมาถึงห้อง Ritz ทำไมหน้าเป็นเหนื่อยๆลูกพี่เขาถามเป็นห่วงไงทำไมหน้าเป็นเหนื่อยอ๋อ เปล่าครับไม่ได้เหนื่อยเต้นหรอกครับเหนื่อยพูด เต้นไป Ritz เต้นไปก็พูดไป
คุยตลอดเวลาเต้นไปคุยไป
ครับ
เขาคุยอะไรกับเราบ้างเรื่องส่วนใหญ่นะคะมีแบบเรื่องส่วนตัวหรือว่าเมาส์คนนี้อะไร
ก็ ส่วนมากก็ไม่ได้มีสาระอะไรครับ เรื่องนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวก็บอกเห็นนี่ไหมเห็นคนนี้ไหมอย่างนั้นอย่างนี้พอนะเว้ยไม่อย่างนั้นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็เอาเรื่องอะไรวะเมื่อเช้ากูกินข้าว
บอกทุกอย่าง
บอกทุกอย่าง
นี่มาปรึกษาเรื่องสาวไหม
ยังไม่มีครับแต่มีมาปรึกษาเรื่องหนึ่ง
ถ้าไม่ใช่เรื่องสาวมันก็ต้องเป็นเรื่อง
เข้าใจผิดไปเรื่องที่จะพูดถึงมันไม่ใช่มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ครับผม วันนั้นตกใจมาก คือแบบอยู่กับพี่ไอคนหนึ่งพี่แนนนั่งอยู่ในรถพี่โทรมาบอกว่าพี่แนนอะไรนะตะกัวอยู่ในห้อง ตัวใหญ่มากเลยตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากเลยแล้วแบบเฮ้ยนี่ทำยังไงดีแล้วมันเข้าไปในห้องได้ยังไงคือห้องอยู่ชั้น3อะครับมันสามารถที่จะขึ้นไปได้แล้วมันรีบว่าตัวใหญ่มากเลยรีบมารีบมาวันนั้นจะไปจัดชุดให้ดีจะไปงานด้วยกันรีบแบบตัวใหญ่มากเลยแบบทุกคนแบบตื่นเต้นมากพอเข้าไปถึงเฮ้ยมันจะวิ่งออกมาไหมไม่กล้าเปิดประตูครับวิ่งออกมาหรือเปล่าวิ่งออกมาแล้วเปิดประตูไปตึง อยู่ไหนอะอยู่ใต้นั่นน่ะมองไปเป็นจิ้งเหลนตัว หน้าตาตื่นมากเลยคุณ Ritz
ไม่เอาความจริงนะครับคือ บ้าน Ritz มันไม่ได้เรียกว่าจิ้งเหลนครับ บ้าน Ritz เรียกว่าตัว
คิโก้
ตัวโก้
คิโก้
บ้าน Ritz เรียกว่าจิ้งโกครับใช่ครับแล้วคราวนี้ Ritz ก็เลยจะแปลไทยยังไง
ดีกว่า ถ้าลงบอกพี่แนนโทรไปบอก
จิ้งโก
จิ้งโกจิ้งโกอีกแล้วไม่อะไรอ่ะ
ดีนะเขาไม่เรียกแบบว่าโทรเรียกตำรวจมาจับไป
เอาล่ะนอกจากทั้งคู่เผากันแล้วกันแล้วนะฮะเรายังมีอีก2หนุ่มครับแฟนๆครับซึ่งจะมาเปิดเผยความลับของ2หนุ่ม Ritz and เซนจะเป็นใครต้องไปติดตามครับ